ไม่ถูกนะคะที่ Ruayporn ยืนอยู่ไม่ถูกเป็นผลไม้ที่แบบเป็นขึ้นชื่อประจำอำเภอของอำเภอท่าชนะ เป็นแบบว่า ต้นเหมือนมะพร้าวไม่มีหนามนะคะต้นไม่มีหนามกำได้เลยนะคะแล้วก็จะออกตลอดไม่ใช่ว่าเฉพาะหน้าแล้ง คือไม่ใช่ว่าหน้าแล้งออกหรือหน้าฝนออกตลอดนะคะ แนะนำเลยค่ะเป็นระกำหวาน นะคะ เป็นระกำหวานนะคะทุกคนนะ ระกำหวานนะคะอันนี้สีระกำหวานที่ดกแบบนี้นะคะดกแบบนี้ตลอดแล้วก็ ไม่ต้องผสมเกสรนะคะจะเป็นแบบสมบูรณ์เพศในตัว นะคะ เสน่ห์คือตรงไหนออกตลอดออกต่อเนื่อง ราคาดีแถวนี้กิโลกรัมละ80 บาท ขึ้นไป นะช่อหนึ่งก็เกือบ2 โลนะคะช่อหนึ่งก็เกือบ2 โลนะคะ เกือบ2 โลนะ แล้ว ต้นมันมีความเป็นมะพร้าวนะคะ เพราะเป็นมะพร้าวก็คือ สลัดทางออกไม่มีหนามสลัดทางออกไปนะรากเหมือนโกงกางปลูกที่ร่มได้ นะทุกคนเชื่อยัง ไม่เชื่อยืนไม่เชื่อ ก็ดูต่อไหมว่าออกตลอดต่อเนื่องคือยังไง ออกตลอดต่อเนื่องคือยังไงนี่ไงออกตลอดเนี่ย อันนี้แทงช่อมาอีกละออกสีชมพูนะคะแล้วก็ออกต่อเนื่อง ช่อมันจะติดจนถึง ที่สูงจากพื้นดินนี่เป็นรอยตัดนะคะเป็นรอยตัด สูงจากพื้นดินไล่มาเนี่ยพื้นดินน่ะนะคะพื้นดินเนี่ยไล่ขึ้นมาประมาณ2 เมตรนะก็มีช่อฝนไล่ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ไล่ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นรอยตัดบ้างนะ รอยตัดบ้างอะไรบ้างก็แทงช่อดอกมาอีกแล้วนะ เป็นไหลๆแทงช่อดอกมาอีกแล้วนะคะ แซมได้อะปลูกแซมได้นะคะเนี่ยช่อดอกออกมาอีกแล้ว ช่อดอกออกมาอีกแล้วออกมาอีกแล้ว ออกมาอีกแล้วนะ เป็นไงคะ เป็นไงคะ หัว ปิ้วปิ้วปิ้วกำเลยกำเลย กำเลยกำเลยไม่มีหนามเกลี้ยง รากเหมือนโกงกาง นะคะเนี่ย ปลูกบอกพี่นะคะ เต็มเรื่องข้อมูล ราคาดีตลอด จบตรงนี้ที่กำแล้วไม่มี